หลังจากนั้นมาข้อ 4 ครับ read the sentence นะครับ which are true อันไหนที่มันจริง which are false นะครับประโยคไหนที่มันเป็นเท็จ แล้วถ้าหากมันเป็นเท็จก็ทำการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับหนึ่งนะครับ Jake and Matt would both like the same meal นะ Jake และ Matt อยากได้อาหารเหมือนกันเลย Jake doesn't like spaghetti very much. Jake ไม่ชอบ spaghetti เอาเสียเหลือเกินนะครับ They like two glasses of red wine. พวกเขาอยากได้ไวน์แดงสักสองแก้วนะครับ They don't want any water. พวกเขาไม่ต้องการน้ำดื่ม 5 ครับ Matt would like to cook a special meal for their housemate ครับ Matt อยากจะทำอาหารมื้อพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ร่วมบ้านกับเขานะครับและ Jake really likes eating toad in the hole. Jake ชอบการทาน toad in the hole หรือคางคกในรูมากๆเลยนั่นคือข้อ 4 นะครับหากมีส่วนไหนที่มันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงก็ทำการแก้ไขให้เหมาะสม ข้อ 5 ครับ practice the conversation with partner นะครับ ก็ฝึกบทสนทนานี้กับเพื่อนๆ ข้อ 1 บอกว่า which pair of sentences mean do you want นะกับ want กับ I want นะส่วนไหนของบทสนทนานะครับ ที่มีความหมายว่าคุณต้องการไหมนะครับ และส่วนไหนที่จะเป็นฉันต้องการนะครับ Do you like wine นะ I like spaghetti นะ Would you like some wine กับ I'd like some spaghetti เนี่ยที่บอกว่า I'd like มาจากคำว่า I would like นั่นเองนะครับข้อ 2 เราใช้ some not any เมื่อเราทำการร้องขอบางสิ่งบางอย่าง หรือเสนอบางสิ่งบางอย่างให้นะครับ Would you like some wine อยากดื่มไวน์ไหม Can we have some water นะเราขอรับน้ำจากจำนวนหนึ่งได้ไหมนะครับ We use any ไม่ใช่ใช้ some นะในลักษณะของคำถามและการปฏิเสธ Is there any pasta นะครับมีพาสต้าไหมหรือ There aren't any apples นะไม่มีแอปเปิลเหลือเลยนะครับก็เรื่องของการใช้ some and any นั่นเอง ถัดมาครับใน practice หน้าที่ 82 นะฮะจะเป็นรูปแบบของคำถามที่เราดูตัวอย่างไปก็คือ do you like กับ would you like นะครับก็คือทำการเลือกประโยคที่ถูกต้องเหมาะสมว่าจะเป็น would หรือ do you like นะหรือเป็น I like กับ I'd like นะครับจากตัวอย่างทั้งหมด 6 ข้อนะครับก็ดู Excuse me, are you ready to order นะครับซึ่งคำตอบมีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ Yes นะ I like หรือ Yes, I'd like นะครับก็เลือกให้สมบูรณ์ ในจะมีหัวข้อนะครับ Would you like sandwich นะครับอยากได้แซนด์วิชไหม No thanks นะ I'm not hungry นะครับไม่หิวเลย Do you like หรือ Would you like Ella คุณชอบเอล่าไหมนะครับ Yes, she's very nice ใช่ เธอดีมากเลย เธอเป็นคนที่ดีมาก Do you like หรือ Would you like a cold drink อยากได้เครื่องดื่มเย็นๆไหม Yes, please, I love one นะ I love one แน่นอนครับกรุณานำมาให้หน่อยผมอยากได้สักชุดหนึ่งสักแก้วหนึ่งนะ Can I help you? คำตอบ Yes, we like or we'd like a table of two please นะอยากได้โต๊ะสำหรับสองที่นั่ง และ6ครับ What do you do in your free time? คุณชอบทำอะไรในเวลาว่างนะ Well, I like หรือ I'd like going to the gym นะครับคือชอบไปออกกำลังกายที่ยิมนะหลังจากนั้นก็ลองฟังคำตอบจากบทสนทนาที่ 8.4 นะครับและต้องการตัวคำตอบ หลังจากนั้นครับในข้อ 2 ฟังคำถามนะและก็เข้าการทิกเครื่องหมายลงในคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อย่างข้อหนึ่งนะครับ I like French wine, especially red เนี่ยฉันชอบไวน์ฝรั่งเศสมากเลยโดยเฉพาะไวน์แดงเนี่ยหรือ We like a bottle of French red wine เราอยากได้ ไวน์แดงที่เป็นไวน์ฝรั่งเศส1ขวดเลย 2นะครับ Just cheese please, I don't like ham. ขอชีสอย่างเดียวครับนะฉันไม่ชอบแฮมหรือ I don't like a cheese and ham sandwich นะอยากได้แซนด์วิชที่มีทั้งชีสและก็ทั้งแฮม ข้อ 3 I like a book of Jodi Picoult นะครับฉันอยากได้หนังสือของ Jodi Picoult หรือ I like books of Jodi Picoult จากข้างบนนะฮะอยากได้นะฮะที่แบบที่ 2 จะเป็นลักษณะความชื่นชอบนะ I like 4 ครับ I like a new computer นะครับอยากได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ กับ I like Apple Macs more than PCs นะชอบเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Apple Mac มากกว่า PC 5 I'd like a dog but Dad says no ฉันอยากเลี้ยงสุนัขสักตัวแต่พ่อบอกว่าไม่ หรือข้างล่างประโยคตอบว่า I like dog ฉันชอบหมานะ but I don't like cats much แต่ฉันไม่ค่อยชอบแมวเท่าไหร่ No thanks ไม่ละขอบคุณ I don't like ice cream ผมไม่ชอบไอศครีมหรือ I'd like some ice cream please นะผมอยากได้ไอศครีมสักจำนวนหนึ่ง ก็ดูว่า ความแตกต่างของสองประโยคนี้ข้อใดที่สอดคล้องกับในไฟล์ 8.5 นะครับที่เป็นไฟล์ audio ไฟล์ หลังจากนั้นก็ให้ฟังที่ 8.6 นะครับ ฟังแล้วเช็คตรวจสอบกับคู่หูของคุณ หลังจากนั้นมาดูที่ a an or some นะครับ a or some นั่นคือสองการใช้คำที่เหมาะสมในการบรรยายคำนาม ซึ่งตรงนี้ก็คือในหมวดของคำระบุปริมาณ a an อย่างที่เราทราบกัน a ใช้กับสิ่งที่เป็นชิ้นเดียวนับได้นะครับ ในที่ an เนี่ยนับได้แต่ว่าลักษณะของการออกเสียงคำที่จะตามมานั้นจะออกเป็นเสียงอนะครับ นั่นคือ จะเป็นอาจจะขึ้นต้นด้วยสระนะ a อยู่แต่บางครั้งคำบางคำเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นต้นอยู่แต่ออกเสียงออ่างก็ให้ใช้ an เช่นกัน ส่วนอะไรที่มากกว่านั้น หรือบางอย่างที่มันนับไม่ได้ก็จะใช้ some นะครับ จะมีข้อหนึ่งเนี่ย banana ใช้ a banana เลยนะครับ ข้อ 2 some bread นะข้อ 3 milk นม ข้อ 4 eggs ไข่หลายๆใบเติม s ให้เห็นเลย 5 apple 6 money 7 biscuit 8 flour flour ตัวนี้ก็คือแป้งนะครับ 9 sandwiches นะครับและ 10 onion ก็คือหัวหอมนะก็เลือกคำตอบที่เหมาะสมลงไป ถัดมาครับ cooking for friends นะอย่างที่กล่าวไว้ในบทสนทนาก่อนหน้านี้ของการเตรียมการที่จะปรุงอาหาร Toad in the hole นะหรือคางคกในรูของในแมทเขาบอกว่า1 Matt wants to cook toad in the hole for his friend นะจะทำอาหารให้เพื่อน Look at the photos and the recipe นะดูจากภาพและก็สูตรอาหาร What do you think toad in the hole is? คุณคิดว่า toad in the hole คืออะไร And what is it not? และอะไรที่มันไม่ใช่นะครับจากใน recipe หรือสูตรอาหารด้านล่างนะครับก็จะมี ingredients ก็คือวัตถุดิบนะ two นะครับ TBSP คือ tablespoon นะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะของ vegetable oil น้ำมันพืช 1 tablespoon 1ช้อนโต๊ะของ thyme นะครับก็คือพวกเครื่องปรุงที่เป็นใบ thyme 8 pork sausage นะครับก็คือไส้กรอกหมู 8 ชิ้น salt and black pepper นะครับเกลือและก็พริกไทยดำ 175 กรัมของ plain flour คือแป้งเปล่าๆนะครับไม่ได้ไปผสมอย่างอื่นนะครับ 3 medium eggs นะครับไข่ขนาดกลาง 3 ใบ frozen peas นะครับถั่วที่ทำการแช่แข็งไว้จำนวนหนึ่งแล้วก็ 225 milliliters milk milliliter milk ก็คือนมจำนวนนม 225 มิลลิลิตร Look at Jake and Matt นะดูการทำงานของทั้งสองหนุ่มนะครับ What do they have for the recipe? พวกเขามีอะไรกันแล้วบ้างสำหรับสูตรอาหารแล้วนี่ use some นะการใช้กัน some any not much not many แล้วคุยกับเพื่อนหูคุณนะครับจากภาพก็คือ there are some eggs มีไข่จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ There isn't much oil นะมีน้ำมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ทำการลองแต่งบทสนทนาคุยกันดู หลังจากนั้นครับข้อ 3 8.7 ฟังเสียงตัวนี้นะ Listen to Jake and Matt's conversation ฟัง Jake และ Matt คุยกันนะและ write their shopping list. Shopping list คือรายการที่ตัวเองต้องออกไปซื้อนะว่ามีอะไรบ้าง What do they want at the supermarket? นะลองฟังดูนะครับหลังจากนั้นมาที่ข้อ 4 ครับ Complete their conversation with some, any, a lot and much หรือ many มีบทสนทนาด้านล่างนะครับ แน่นอนครับข้อความหายไป ก็ลองเติมคำในช่องว่างให้เหมาะสม Mom's recipe for Toad in the Hole looks easy นะครับรายการอาหารเมนูอาหารหรือสูตรอาหารของแม่ที่ชื่อว่าคางคกในรูเนี่ยดูเหมือนง่ายนะ Would you like me to help? อยากให้ช่วยไหมนะ It's okay นะ I like cooking ไม่เป็นไรหรอกนะฉันชอบการปรุงอาหารชอบการทำอาหาร You can help make the shopping list. คุณสามารถช่วยได้ในการทำใบรายการช้อปปิ้งว่าจะต้องซื้ออะไรบ้าง โอเค Now do we have บะบะบะ eggs? ตรงนี้เราควรเติมอะไรลงไปนะครับ เรามีไข่ไหม And how จุดจุดจุด milk and flour is there? นะครับ เรามีนมและแป้งอยู่เท่าไหร่ Where we have บะบะบะ eggs นะครับ but not จุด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 ไม่รู้นะมีนิ่งนี้ไข่นะครับมีไข่แต่ไม่จุดจุดจุด just two มีแค่ 2 How จุดจุด do we need น่าจะถามว่าเราต้องการกี่ชิ้นนั่นเองคำตอบคือ three 3 ใบ โอเค put eggs in the list งั้นก็ใส่ไข่ลงไปในรายการที่จะต้องซื้อของนะ And milk และนมล่ะ We need บะบะบะ milk. No problem นะครับไม่ใช่ปัญหา We have บะบะบะหายไป And we have จุดๆ of flour too นะครับ แล้วเราก็มีจุดๆของแป้งเช่นกัน ก็ดูว่าเขามีหรือไม่มีนะครับ Great. And vegetable oils นะฮะแล้วน้ำมันพืชล่ะ How จุดๆ is there มีน้ำมันพืชอยู่เท่าไหร่ There is นะไม่รู้อะไร but not แต่ไม่จุดๆ look ดูสิ That will do. That will do นั่นคือไม่เป็นไร มันน่าจะสามารถนำมาใช้ได้นะครับ What about herbs แล้วพวกสมุนไพรล่ะ Do we have บะบะบะ thyme เรามีสมุนไพรหรือใบ thyme นี่ไหม I can't see ฉันมองไม่เห็นจุดๆโอเค we need thyme นะครับ แล้วก็ต้องไปซื้อมา Now what else มีอะไรอีกไหม Sausages แน่นอนไส้กรอก That's very important สำคัญมาก We have two นะครับ but they looks very old and sad นะครับนั่นคือมันดูเก่าและเศร้ามากนั่นคือรู้สึกมันดูแย่แล้วนะครับ ไม่น่านำมาปรุงอาหารแล้วจุดๆ How do we need นะครับ ต้องการเท่าไหร่ล่ะ Eight. Put sausages on the list นะก็ใส่ไส้กรอกไปใน list ด้วย Oh, and a large package of frozen peas นะถั่วแช่แข็งอีกแพ็คใหญ่ด้วยนะครับ Is that it ใช่ไหม Yeah. So first the supermarket, then the cooking. I can't wait to try this. โอเค งั้นก็เริ่มจากตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน แล้วก็เริ่มการปรุงอาหารนะ ฉันรอทำสิ่งนี้ไม่ไหวอยู่แล้ว หลังจากนั้นครับก็ลองไปที่ไฟล์ที่ 8.7 ลองฟังการสนทนาและตรวจสอบ ว่าสิ่งที่คุณตอบลงไปนั้นถูกต้องไหมนะครับ